สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสืออ้วนนะครับ ว่าร่าง ร่างธรรมดากับพัฒนาร่างสี่มันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถึงร่างสี่เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการ อัพหรือพัฒนาสัตว์ขี่ด้วยนะครับ อันนี้คือ สัตว์ขี่ที่มันมีระดับสี่ร่างเลยนะครับ ของคุณโซนอลนะครับ ผมได้ยืมมาทำการรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ นี่ร่างหนึ่งนะครับ เอ้ยนี่ร่างธรรมดาเลย อันนี้ร่างหนึ่ง ร่างสองร่างสามและร่างสี่นะครับ โอ้โหโคตรเท่ มาดูการเพิ่มของแต่ละระดับนะครับ นี่ดูเลยครับ ตุ๊ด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  ร่างสี่นี่เพิ่มโปเชขนาดขี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพิ่มอัตราโปะห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มความเร็วเดินสองเกงขาอีกสองร้อยนะครับ เป็น อะไรที่สุดยอดมากเลยครับสำหรับ คนที่เล่นสายโปะแล้วก็สายสายโปะเนี่ยนะครับ พวกสายนินจา เทก็เทก็โหดดีครับ นี่นะครับ ความแตกต่างระหว่างขี่กับไม่ได้ขี่นะครับ นี่พอผมลงปั๊บ เดี๋ยวดิขี่กับไม่ขี่มันเพิ่มมาวะ โทษนะครับ นี่แล้วก็มันก็แตกต่างอยู่บ้างนะครับ อันนี้นี่มีแตะ มีแตะเจ็ดพันหกพันพอลงปั๊บ มันก็มีห้าพันมานิดๆนะครับ แต่ส่วนมากร่างสีนี่เน้นโหดที่เกงขามนะ เพราะว่า สองร้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วน การอัพสัตว์ขี่นี่ ไปอัพที่ เป็นที่ตีบวกอาวุธเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป อ้าว ออกไม่ได้ เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยครับ ครับ และนี่ก็ตัดมาคลิปเลยนะครับ นี่ก็มาถึงการพัฒนาสัตว์ขี่แล้วนะครับ มาดูกันเลยเป็นยังไงครับ นี่ครับที่มาที่โกรี่นะครับ อุปกรณ์มาที่โหมดสัตว์ขี่ครับ นี่ครับ กดอันนี้ อันนี้สมมติยูนี้ยูนี้ผมไม่มีอะไรนะครับ นี่มันก็จะมีรูปให้ดู อันนี้ของระดับหนึ่งครับ ถ้าอยากรู้ว่าระดับแต่ละระดับใช้อะไรก็มาคลิกที่สัตว์ขี่เลยครับ นี่กดรูปดาว นี่ของแต่ละระดับนะครับ ส่วนไอ้พวกผงตะโก้นี่หาจากไหนคือ เอาตะโก้เกรดแต่ละระดับมาย่อยสลายนะครับ อันนี้ตะโก้เกรด B เกรด A แล้วก็เกรด S ครับ แต่ละระดับก็หายากพอๆไม่ใช่พอๆกัน ยากพอตัวเลยนะครับ ส่วนใครที่ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามได้นะผมตอบครับ ขอบคุณครับ